สวัสดีค่ะ นักเรียน วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับครูบิ๋มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาที่ชื่อว่าการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ เด็กๆคะยังจำได้ไหมคราวที่แล้วครูบิ๋มสอนอะไรไปบ้าง เอาละ แต่คราวนี้นะจะต้องสนุกกว่า เพราะว่าเด็กๆอ่ะเวลาที่อยู่บ้านใช่ไหมลูก เด็กๆก็ต้องนึกถึงอะไรคะ ช่วงนี้เป็นแฟชั่นเลยที่เราจะต้องทำกัน นั่นก็คือการปลูกต้นไม้ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ จะให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับหนูปลูกต้นไม้ ซึ่งมีเป้าหมายการเรียนรู้ทั้งหมดอยู่ สาม ข้อค่ะลูก ขั้นตอนแรก ข้อแรกเลย เด็กๆจะสามารถบอกวิธีการปลูกต้นไม้ และสามารถบอกประโยชน์ของการปลูกต้นไม้ได้ อ่า ว่าทำไมถึงต้องปลูก ต่อไปนะคะ นักเรียนสามารถใช้วัสดุและเครื่องมือในการปลูกต้นไม้ได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ประหยัดเงินของคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยค่ะ อันดับสุดท้ายค่ะ เวลาที่เราปลูกต้นไม้นั้นปลูกอย่างไรให้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย เพราะเครื่องมือการเกษตรนั้นถ้าเด็กๆใช้แบบผิดวิธี หรือเด็กๆเอามาเล่นกันแล้วอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปปลูก เราควรรู้จักพืชก่อน พืชที่เด็กๆควรรู้จักมีอะไรบ้าง มาแล้วที่เด็กๆทานทุกวันเลยลูก ผักอะไรคะ ผักสวนครัวที่คุณแม่เนี่ยทำอาหารให้เด็กทุกๆวันเขาเรียกว่าผักสวนครัวค่ะ ปลูกไว้เพื่ออะไร ปลูกไว้แน่นอนเลยก็เพื่อไว้รับประทานหรือการปรุงอาหารนั่นเองนะคะ ส่วนที่ใช้เป็นอาหารมีอะไรบ้าง ดอกค่ะ ส่วนดอก มีอะไรได้แก่ แทนแทนแทน ดอกแคค่ะลูก เด็กๆเคยเห็นดอกแคไหม ดอกสโหนนะคะ ดอกกะหล่ำดอก เราจะไม่เรียกว่าดอกกะหล่ำดอก เราจะเรียกว่ากะหล่ำดอกนะคะ โอ้โห อันนี้เด็กๆน่าจะรู้จักกันเยอะนะเนี่ย ต่อไปค่ะ เป็นส่วนที่เอาใบและลำต้นมาทำอาหารนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง คะน้าค่ะลูก ผักชี ผักกาดหอม และส่วนต่อไปเอาหัวหรือรากนะคะ มาทำอาหารค่ะ ได้แก่ แครอทนะคะ หัวหอม และมันฝรั่งค่ะ ปึ๊บ อีกอันนึงเลยลืมไม่ได้เลยค่ะเด็กๆ อ่า ผลหรือฝักนะคะ มะเขือเทศเป็นผลนะลูก ฟักทอง ถั่วฝักยาว เอาละพอเรามาเรียนรู้ถึงประเภทของผักกันแล้วต่อไปไปที่ผลไม้เลย โอ้โห ยิ่งช่วงนี้นะลูก สุดยอดมากผลไม้คุณครูก็ชอบมาก และครูเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเด็กๆเองก็ต้องชอบเหมือนกัน ถ้านึกถึงผลไม้ของจังหวัดเราจังหวัดอุตรดิตถ์เรานึกถึงอะไรคะ โหแน่นอนค่ะ ทุเรียน ลองกอง ลังสาด ในช่วงฤดูนี้เนี่ยลูก สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยนะ ที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วอยากจะกลับไปบ้านอะเวลาที่เราซื้อผลไม้ชนิดนี้ไว้ที่บ้านนั่นก็คือทุเรียนนั่นเองนะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามารู้จักผลไม้กันดีกว่า มีอะไรบ้าง ผลไม้ส่วนใหญ่นะคะ เราจะปลูกไว้เพื่อรับประทานนะคะ แล้วก็จะมีอายุยืนยาวอย่างเช่นต้นทุเรียนนะคะ มีอายุยืนยาวถึง สิบ สิบ ปีเลย แล้วก็สามารถกินได้ทุกปีตามฤดูกาล และจะต้องขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของดินนะคะ แล้วก็สภาพภูมิอากาศของแต่ละจังหวัดของแต่ละพื้นที่ด้วย ได้แก่ ส้มนะคะ มีอะไรบ้าง มะม่วง อู้ มะม่วงนี่กินได้ตลอดทั้งปีเลยลูก ยิ่งปีนี้นะ ออกเยอะมากมะม่วงนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันสุกแล้วมันเยอะเหลือเยอะเอามาทำอะไรคะ มะม่วงกวนค่ะลูก อร่อยมากๆ มังคุดเป็นราชินี อ่า มังคุดเป็นราชินีนะคะ ทุเรียนบ้านเราจะขึ้นชื่อมากๆเลยลูก เป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อเลยนั่นก็คือมีหลง มีหลิน แล้วก็หมอนทองเมืองลับแล ตอนนี้ส่งไกลถึงเมืองจีนแล้วนะคะ โห เป็นที่นิยมและชื่นชอบมากของชาวต่างชาติเช่นเดียวกันนะคะ กับทุเรียนแล้วก็อร่อย กลิ่นอาจจะมีกลิ่นรุนแรงแต่อร่อยมากๆ ต่อไปค่ะ เมื่อเรารู้จักไม้ผลแล้ว เราปลูกพืชไร่ไว้ทำอะไรคะ อ่า ปลูกไว้เพื่อรับประทานผลเช่นเดียวกันค่ะลูก และส่วนต่างๆของลำต้น เอามาผลิตเป็นวัตถุดิบสำหรับทำอาหารให้กับสัตว์แล้วก็กับคนก็ได้นะคะ ชอบดินร่วนซุย เป็นพืชอายุสั้น ไม่ต้องดูแลมากได้แก่อะไร ถั่วเหลืองค่ะ เอาไว้ผลิตนมถั่วเหลืองนะคะ มีประโยชน์มากมายต่อต้านโรคมะเร็งได้ด้วย ธัญพืชต่างๆค่ะลูก มันสำปะหลังนะคะ แล้วก็ฝ้ายค่ะ โอ้ เป็นของส่งออกของประเทศเราทั้งนั้นเลยนะคะลูก ต่อไปค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับ อันนี้สำคัญสุดๆเลย เด็กๆสามารถปลูกเองได้ที่บ้าน แล้วก็ช่วงนี้เขาฮิตเป็นเทรนด์เป็นแฟชั่นค่ะ เวลาปลูกแล้วทำให้รู้สึกสดชื่น นั่นก็คือไม้ดอกไม้ประดับที่เป็นลักษณะของการฟอกอากาศ ช่วยฟอกอากาศทำให้เรานั้นรู้สึกสดชื่นได้ เวลาที่เราปลูกผักชนิดนี้ ปลูกพืชชนิดนี้ ปลูกไม้ดอกไม้ดับไม้ประดับชนิดนี้นะคะ ปลูกไว้เพื่ออะไรหนึ่งแน่นอนเลยค่ะ ถ้าเป็นไม้ดอกและไม้ประดับเนี่ย เราจะปลูกไว้เพื่อความสวยงามค่ะ เอาไว้ประดับตกแต่งอาคารและสถานที่นะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ หนึ่งมีไม้ดอกและสองไม้ประดับ ถ้าเป็นไม้ดอก ดอกก็จะมีความสวยงามค่ะ ถ้าเป็นไม้ประดับลำต้นและใบจะมีความสวยงามอย่างเช่นพลูด่างนะคะลูก อ่าไม้ดอกได้แก่ชบา กุหลาบเห็นไหมคะจันดอกมีความสวยงามนะคะ แล้วก็สีสันฉูดฉาดนะคะ ส่วนไม้ประดับอย่างเช่นพลูด่างค่ะ ก็จะมีความเขาเรียกว่าใบนะคะ มีความสวยงาม มีสีที่แตกต่างกันไป เฟิร์นค่ะ เอาละทีนี้เรามารู้จัก การเพาะเมล็ดกันดีกว่า ก่อนที่จะมารู้ถึงการเพาะเมล็ด ภาชนะปลูกและแปลงปลูกเนี่ยก็มีความสำคัญมากๆ ถ้าเด็กๆไม่รู้จักนะคะ เด็กๆก็จะสามารถที่หยิบจับอุปกรณ์เหล่านี้ไปไม่ถูกต้อง เพราะต้นไม้บางอย่างหรือขั้นตอนของการปลูกต้นไม้บางอย่าง จะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์หรือภาชนะปลูกที่แตกต่างกันไปด้วย ดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะเมล็ดแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ประเภทใหญ่ๆ นั่นคือ หนึ่ง นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้รองรับวัสดุและเมล็ดพันธุ์พืชที่นำมาเพาะก่อนค่ะ ก่อนที่มันจะเป็นต้นกล้านะคะ เราต้องเอาเมล็ดนะคะ มาเพาะก่อนค่ะ มีเพาะในกระถางนะคะ กระบะเพาะเมล็ดแล้วก็ถุงเพาะเมล็ดนะคะ อ่า ครูไม่อยากจะเฉลยอ่ะ อันที่สอง อันแรกก่อนเนี่ย ครูอยากจะให้ดูอันที่สองก่อน เพราะอะไรลูก เพราะเราเนี่ยจะเน้นถึงภาชนะก่อน ส่วนอันดับแรกอันดับต้นๆเลยนะคะ ครูขอไล่จากหลังมาข้างหน้าแล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วความสำคัญมันต้องเริ่มจากภาชนะปลูกก่อน ถ้าเราไม่มีภาชนะปลูก เราก็จะไม่มี เอ่อ ต้นกล้านะคะ เราก็จะนึกไม่ออกว่าเราจะต้องใช้กับอะไรกับเมล็ดพันธุ์นี้ชนิดนี้ วัสดุปลูกค่ะ มีอะไรบ้าง เท่าแกลบค่ะลูก ทรายหยาบค่ะ ดินร่วน และฟางข้าว เหล่านี้เป็นวัสดุที่เอามาช่วยทำให้ดินนั้นมีความร่วนซุยแล้วก็อุ้มน้ำได้ดียิ่งขึ้น ดินร่วนนะคะ เหมาะสำหรับการปลูกพืชมากๆเลยนะคะ เพราะจะทำให้รากของพืชนั้นชอนชัยนะคะ ไปรับสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆภายในดินได้ดีกว่าดินทุกประเภทเลยนะคะ ถ้าเป็นดินทราย นำมาปลูกไม่ได้แต่บางชนิดชอบดินทรายนะคะลูก ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ชอบดินทราย เป็นเฉพาะบางชนิดเท่านั้นที่สามารถปลูกในดินทรายได้นะคะ นั่นก็คือมันไม่อุ้มน้ำ แต่รากของเขาสามารถดูดน้ำได้รวดเร็วนั่นเองนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับชนิดและประเภทของต้นไม้ที่เราจะปลูกด้วยนะคะ ภาชนะที่ชำรุด อ่ะ อันนี้สำคัญเลย ทำไมถึงเรียกว่าประหยัด เป้าหมายของการศึกษาในครั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าภาชนะที่เรานำมาปลูกไม่จำเป็นค่ะลูก อย่างเช่น ขวด หรือหม้อกระทะ แก้วพลาสติกนะคะ ที่เราใช้แล้วสามารถนำเป็นภาชนะในการปลูกได้เช่นเดียวกันค่ะ เอามาดัดแปลงใช้ได้นะ ต่อไปค่ะ เครื่องมือการเกษตรนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง แบ่งออกเป็นสองลักษณะของการใช้งานค่ะ เครื่องมือเกษตรเราจะแบ่งตามลักษณะการใช้งานของเขานะคะ ลักษณะแรกค่ะ เครื่องมือที่ใช้กับดินค่ะเด็กๆ ได้แก่ หนึ่ง ช้อนปลูกค่ะ แน่นอนเลยใช้ย้ายต้นกล้าตักดินตักปุ๋ยขุดดิน ต่อไปค่ะ จอบนะคะ จริงๆแล้วจอบมีสองลักษณะนะคะ เด็กๆ มีจอบถากกับจอบขุดนะคะ ถ้าเป็นจอบถากลักษณะจะเหมือนกับในรูปเลยค่ะ นั่นก็คือน่าจะตรงนะคะ แต่ถ้าเป็นจอบขุดนะคะ จะเว้าค่ะ เพื่อความคมเวลาที่เจาะลงไปในดินนะคะ จอบมีสองแบบนะ จอบถากกับจอบขุดนะคะ บุ้งกีเอาไว้ใส่อะไรคะ เอาไว้ใส่ปุ๋ยค่ะเด็กๆ เราจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยและใส่ดินแล้วก็ใส่เศษใบไม้นะคะ อันนี้จำเป็นมากๆเลย เอาไปปกคลุมพื้นดินค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้รักษาความชุ่มชื้นของในดินได้ดีขึ้น อันดับต่อไปสุดท้ายค่ะ ซ่อมพรวนนะคะ ซ่อมพรวนดิน ทำให้ดินนั้นมีความร่วนซุย ช่วยทำให้รากของต้นไม้นั้นชอนชัยที่จะไปรับแร่ธาตุได้ดีขึ้น ดังนั้นเราต้องจึงมีการพรวนดินให้กับต้นไม้หรือต้นกล้าตลอดค่ะ ต่อไปเครื่องมือที่ใช้เกี่ยวกับงานพืชค่ะ หนึ่ง บัวรดน้ำค่ะ บัวรดน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้บัวรดน้ำรดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็กๆ เพราะว่าถ้าเราใช้อย่างอื่นแล้วต้นไม้ยิ่งมีขนาดเล็กๆเนี่ยเราไปฉีดรากเขายังไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ มันจะทำให้ต้นไม้นั้นตายเมื่อรากมันหลุดออกจากพื้นดินนะคะ สายยางค่ะ อันนี้จำเป็นมากเลยสำหรับต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นะคะ เราจะใช้รดน้ำที่มีขนาดใหญ่ หรือรากที่แข็งแรงแล้ว หรือต้นพืชที่โตเต็มที่แล้วนะคะ อ่ะ หลักการเพาะเมล็ดง่ายๆค่ะเด็กๆ หนึ่ง ดูตามรูปเลยนะ สำรวจความต้องการของตนเองในการปลูกค่ะ ว่าเราอยากปลูกพืชชนิดไหนนะคะ อันดับที่สอง ทำอะไรคะ ศึกษาและวิธีการค่ะ ศึกษาพันธุ์พืช เมื่อเราเลือกชนิดที่เราอยากปลูกได้แล้ว เราต้องศึกษามันค่ะ เข้า Google ก็ได้ค่ะเด็กๆ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ มีความสำคัญกับชีวิตเราเยอะมาก แต่เราต้องใช้ให้มันถูกที่นะคะ ดังนั้นใช้ Google ค่ะในการค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับพันธุ์พืชที่เราต้องการจะปลูก แล้วก็วิธีการที่เราจะเพาะด้วยตนเองนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนง่ายๆหลักที่สามค่ะ การเตรียมสถานที่อุปกรณ์ เพื่อให้เหมาะสมกับพืชพืชชนิดนั้นที่เราต้องการจะปลูกนะคะ อันดับสุดท้ายหลักการข้อสุดท้ายนั่นก็คือ อ่า เดี๋ยวครูอิมเลื่อนให้เด็กๆเห็นนะคะ เพาะเมล็ดตามวิธีการที่ตนเองเลือกนะคะ อย่างถูกต้องค่ะลูก ถ้าเราเลือกได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ มันก็สามารถขึ้นได้เลยตามที่เราดูหรือศึกษาวิธีการมานะคะ เวลาเด็กๆเลือกเมล็ดพันธุ์หรือเลือกพืชที่จะมาปลูกเนี่ย เด็กๆควรเริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อนนะ คุณครูแนะนำเลยนะคะ อย่างเช่นการปลูกถั่วงอก ถั่วงอกนี่ง่ายสุดแล้วนะ แล้วคนไทยนิยมทำมาเอามาทำเป็น อ่า อาหารวัตถุดิบในการทำปรุงอาหาร เป็นวัตถุดิบหลักๆเลย อย่างเช่นเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวเราก็จะเจอถั่วงอกใช่ไหมคะ คุณแม่วันนี้ทำอะไรผัดถั่วงอกให้กิน โอ้โห กับเลือดหมู อุ้ยอร่อยมาก สุดๆ และมีประโยชน์ด้วย เอาละค่ะ ทีนี้มาเรียนรู้ถึงวิธีการเพาะเมล็ดกันบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ การเพาะเมล็ดในภาชนะ วัสดุปลูก ภาชนะและเครื่องมือมีอะไรบ้าง เท่าแกลบนะคะ หรือดินร่วน อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ภาชนะที่เรียกว่ากระถางนะคะ ช้อนปลูกค่ะ บัวรดน้ำ ต่อไปขั้นตอนการเพาะเมล็ดในภาชนะนะคะ การเพาะเมล็ดมีอยู่สองลักษณะนะเด็กๆ มีการเพาะเมล็ดในภาชนะและการเพาะเมล็ดในแปลงนะคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนรู้ถึงการเพาะเมล็ดในภาชนะก่อนนะคะ ภาชนะได้แก่ที่ครูได้อธิบายไปในสไลด์แรกๆ นั่นก็คือหนึ่งเป็นกระถางนะคะ มีขนาดหลายขนาด แล้วก็เป็นวัสดุที่เหลือใช้ได้แก่ขวดน้ำที่ใช้แล้วถ้วยหรือชามที่ใช้แล้ว หรือกระมังที่เป็นพลาสติกที่เราใช้แล้วก็สามารถนำมาเป็นภาชนะในการเพาะเมล็ดได้นะลูก เอาล่ะ เรามาดูขั้นตอนการเพาะเมล็ดในภาชนะกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ นำเศษกระถางแตกปิดก้นกระถางไว้นะคะ แล้วก็คว่ำลงดังรูปเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เด็กๆ ขั้นตอนที่สองก็คือใช้ช้อนปลูกค่ะ ตักดินลงไปในกระถางขนาดประมาณหนึ่งนิ้ว อ่า ให้ต่ำจากขอบนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วเนาะ เราจะไม่ใส่จนล้นนะคะลูก หลังจากนั้นใช้มือกดดินกระถางให้แน่นพอประมาณ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เอาพอประมาณนะคะลูก แน่นมากเดี๋ยวต้นไม้มันจะไม่ขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ใช้นิ้วมือกดเป็นหลุมเพื่ออะไร ในรูปอะเพื่ออะไร เด็กๆลองเดาสิ เมล็ดไงคะลูก อ่า สำหรับเป็นหลุมเอาไว้ใส่เมล็ดนะคะ แล้วเราจะต้องใช้นิ้วของเรากดลงไปในดินเลยนะคะ ประมาณเท่าไหร่ ข้อนิ้วของเราค่ะเด็กๆ ข้อนิ้วนะ หนึ่ง สอง และสาม ประมาณนี้นะคะ เด็กๆกดลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ นำเมล็ดพันธุ์นะคะ ใส่ไปในหลุมค่ะ ที่เรากดโดยใช้นิ้วของเราอะค่ะลูก โดยใช้ทั้งหมดกี่เมล็ดคะ ประมาณเอานะ เผื่อมันเสีย เผื่อมันไม่ขึ้น เผื่อมันโดนแมลงกัดแทะในระหว่างที่เราเพาะอยู่ในภาชนะ สองถึงสาม นะคะ สองถึงสาม เมล็ดนะ หนูใส่ไปเลย และก่อนที่เด็กๆจะเอาเมล็ดเนี่ยมาเพาะในภาชนะ อันดับแรกเลยเด็กๆต้องเอามาคัดก่อน อันรีบๆ อันไหนที่รีบนะคะ เราเอาออก เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำไว้สักแป๊บหนึ่ง เมล็ดไหนที่ลอยขึ้นเหนือน้ำนั่นคือเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์นะคะ เราจะไม่นำมาปลูก เมล็ดที่มันล่วงลงใต้น้ำนะคะ นั่นคือเมล็ดที่สมบูรณ์เราถึงจะเอามาปลูกนะคะ หนึ่งหลุมใช้ประมาณ สองถึงสาม เมล็ดนะคะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะลูก อ่า เมื่อมีต้น เมื่อมีต้นกล้านะคะ ที่ใบออกประมาณ ห้าถึงหก คู่ เราสามารถขุดย้ายต้นกล้าโดยใช้ช้อนปลูกได้เลยนะคะ เอาล่ะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดนะคะ ในภาชนะ ทีนี้เรามาดูการเพาะเมล็ดในกระบะบ้างนะคะ วัสดุปลูกและภาชนะและเครื่องมือ เวลาที่เราเมื่อกี้นี้เราเรียนรู้จากการปลูกในภาชนะครูบิ๋มบอกแล้วว่า มีการเพาะเมล็ดสองชนิดด้วยกันสองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกการเพาะในภาชนะใช่ไหมลูก ประเภทที่สองการเพาะในกระบะเพาะอ่าคำว่าเพาะเมื่อกี้นี้คุณครูเขียนผิดนะคะ ต้องไม่มีรอเรือนะคะ พอดีผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยขออภัยด้วยนะคะอ่ะกระบะเพาะนะคะ เราจะเพาะที่กระบะเพาะซึ่งวัสดุและภาชนะและเครื่องมือมีอะไรบ้าง อันดับแรกคล้ายๆกันเลยค่ะลูก ฟางข้าวแห้ง ดินร่วนเห็นไหมคะสำคัญเป็นอันดับต้นๆ เป็นวัตถุดิบหลักวัสดุหลักๆเลย ในการปลูกพืชนั่นคือดินร่วนนั่นเอง กระบะเพาะเมล็ดค่ะอ่าในเมื่อเราปลูกในกระบะนะคะ เด็กๆเราก็ต้องใช้กระบะค่ะ ไม้เกลี่ยดินนะคะ หรืออะไร หรือไม้บรรทัดก็ได้นะคะ ช้อนปลูกค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวครูบิ๋มบังเนาะ บัวรดน้ำค่ะ เด็กๆ ต่อเลยนะคะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดในภาชนะ อ่า โทษทีค่ะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดในกระบะเพาะนั้น มีอะไรบ้าง มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกค่ะ ใช้ช้อนปลูกค่ะ ตักดินเลย ใส่ในกระบะเพาะให้เหลือขอบไว้ประมาณหนึ่งนิ้ว หลังจากนั้นใช้ไม้เกลี่ยค่ะ ให้เสมอกัน ขั้นตอนต่อไปใช้ไม้ขีดให้เป็นร่องเพื่ออะไร อ้าว ก็เหมือนเอานิ้วไงคะ กดลงไปในภาชนะเพื่อไว้ใส่เมล็ดพันธุ์ค่ะ ต่อไปเมล็ดพันธุ์ควรใส่อย่างน้อย สองถึงสาม เมล็ด แล้วต้องมีการคัดเลือกเมล็ดที่สมบูรณ์ เอามาปลูกเสมอทุกครั้งนั่นก็คือการเอาไปแช่น้ำก่อน แล้วก็สังเกตด้วยตาเปล่านะคะ อันไหนลีบ อันไหนมีรอยแมลงกัดแทะ เด็กๆไม่ต้องนำเอามาปลูกนะคะ เพราะมันไม่ขึ้นค่ะ ลูกมันเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์นะคะ เมื่อหลังจากที่เด็กๆนะคะ เอาเมล็ดใส่ลงไปแล้วอะ เราก็กลบด้วยอะไรคะ ดินบางๆค่ะ แล้วรดน้ำค่ะ หลังจากนั้นนำฟางข้าวแห้งมาคลุมนะคะ ในกระบะเพาะเพราะอะไร ฟางข้าวแห้งป้องกันความชื้นค่ะ รักษาความชื้นไว้นะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อต้นกล้าเจริญเติบโต ให้นำฟางข้าวออกบางส่วน แล้วก็เพื่อต้นกล้าเนี่ยจะได้รับแสงได้เต็มที่นะคะ หลังจากที่ต้นกล้าเนี่ยเจริญเติบโตและมีใบจริง ห้าถึงหก คู่แล้วก็ขุดย้ายไปปลูกในที่ที่เตรียมไว้ เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนรู้พอแค่นี้ก่อนนะคะ อาถึงมีสองประเภทก่อนเนาะ สำหรับนักเรียนชั้นป สอง เนาะ คุณครูขอแค่สองประเภทก่อน นั่นก็คือการปลูกในภาชนะและการปลูกในกระบะเพาะนะคะ โอเคนะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมนะคะ เราต้องหมั่นฝึกฝนค้นคว้าหาความรู้เสมอ และถ้าเราไม่รู้อะไรให้ค้นคว้าด้วย Google นะคะ อินเทอร์เน็ตมันเปรียบเสมือนดาบสองคม มีทั้งโทษและมีทั้งประโยชน์ ดังนั้นอยู่ที่ผู้ใช้ค่ะ จะพิจารณาว่าจะชอบไปทางประโยชน์ หรือเราจะไปทางที่มีโทษ วันนี้ครูบิ๋มลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ